สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องภาษานอร์เวย์ by Tikk ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ คลิปที่แล้วเราพูดถึง by eller land ในเมืองหรือชนบทไปแล้ว วันนี้เราจะมาต่อในหัวข้อใหม่ที่น่าสนใจมากๆ คือ Sunt kosthold การกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพระดับ A2 B1 เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะพูดและตอบคำถามอย่างไร Jeg mener at det er veldig viktig å ha et sunt kosthold. Et sunt kosthold gir oss energi i hverdagen og gjør at vi føler oss bedre, både fysisk og psykisk. For eksempel når jeg spiser frukt, grønnsaker og grove kornprodukter, merker jeg at jeg får mer energi og klarer å konsentrere meg bedre på skolen eller på jobb. ฉันเชื่อว่าการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั้นสำคัญมาก อาหารที่ดีต่อสุขภาพทำให้เรามีพลังในชีวิตประจำวัน และทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อฉันรับประทานผลไม้ ผัก และผลิตภัณฑ์ธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ขัดสี ฉันสังเกตเห็นว่าฉันมีพลังมากขึ้นและมีสมาธิในการเรียนหรือการทำงานได้ดีขึ้น Et annet argument er at sunt kosthold kan forebygge sykdommer. Hvis man spiser mye sukker, fett og ferdigmat, kan man lettere får helseproblemer, som overvekt eller diabetes. Derfor prøver jeg å balansere maten jeg spiser, selv om det selvfølgelig er lov å kose seg innimellom. อีกข้อโต้แย้งหนึ่งคือ การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ สามารถป้องกันโรคต่างๆได้ หากคุณรับประทานน้ำตาล ไขมัน และอาหารแปรรูปมาก คุณสามารถประสบปัญหาสุขภาพได้ง่ายขึ้น เช่น โรคอ้วนหรือเบาหวาน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันพยายามรักษาความสมดุลของอาหารที่รับประทาน ถึงแม้ว่าแน่นอนการตามใจตัวเองบางครั้งเป็นครั้งคราวสามารถทำได้ Jeg synes også at sunt kosthold handler om vaner. Det er ikke alltid lett, for usunn mat er ofte billigere og lettere å kjøpe.
Men hvis man planlegger litt, kan man lage enkle og sunne måltider som smaker godt. For eksempel liker jeg å lage salater med kylling eller fisk. Og jeg drikker vann i stedet for brus. ฉันก็คิดว่าการกินเพื่อสุขภาพนั้นขึ้นอยู่กับนิสัยด้วย มันไม่ง่ายเสมอไป เพราะอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพมักจะราคาถูกกว่าและหาซื้อง่ายกว่า แต่ด้วยการวางแผนเล็กๆ น้อยๆ คุณก็สามารถทำอาหารจานง่ายๆ ที่ดีต่อสุขภาพและรสชาติดีได้ ตัวอย่างเช่น ฉันชอบทำสลัดไก่หรือปลา และฉันก็ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม Til slutt vil jeg si at sunt kosthold ikke betyr at man aldri kan spise sjokolade eller pizza. Det handler om balanse. Jeg mener at det viktigste er å spise variert og prøve å velge sunne alternativer i hverdagen. สุดท้ายนี้ฉันอยากจะบอกว่าการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพไม่ได้หมายความว่าคุณจะกินช็อกโกแลตหรือพิซซ่าไม่ได้เลย แต่มันเกี่ยวกับความสมดุล ฉันเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการกินอาหารที่หลากหลายและพยายามเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพในชีวิตประจำวัน Hva slags mat prøver du å unngå for å spise sunt? คุณพยายามหลีกเลี่ยงอาหารประเภทใดเพื่อให้กินอาหารเพื่อสุขภาพครับ Jeg prøver å unngå brus og mye sukker. Jeg spiser også mindre fast food fordi det ikke er bra for kroppen. ฉันพยายามเลี่ยงน้ำอัดลมและน้ำตาลที่มากเกินไป ฉันยังกินอาหารจานด่วนน้อยลงด้วย เพราะมันไม่ดีต่อร่างกายค่ะ Hva er din favorittrett som er sunn? อาหารสุขภาพจานโปรดของคุณคืออะไรครับ Jeg liker best laks med poteter og grønnsaker. Det smaker godt og det er sunt. ฉันชอบที่สุดคือปลาแซลมอนกับมันฝรั่งและผัก รสชาติมันอร่อยและดีต่อสุขภาพค่ะ Hvorfor synes du at sunt kosthold er viktig? ทำไมคุณคิดว่าการกินอาหารเพื่อสุขภาพถึงสำคัญครับ Jeg synes det er viktig fordi jeg får mer energi og kan konsentrere meg bedre. Dessuten kan man unngå sykdommer hvis man spiser sunt. ฉันคิดว่าสำคัญเพราะมันทำให้ฉันมีพลังมากขึ้น และมีสมาธิได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยหลีกเลี่ยงโรคได้ ถ้าเรากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ นี่คือความคิดเห็นของติ๊กเกี่ยวกับการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หวังว่าคุณจะชอบนะคะ คลิปต่อไปเราจะไปพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากคือ Likestilling mellom kvinner og menn ความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงและชายระดับ A2 B1 เพราะเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อพวกเราทุกคนในชีวิตประจำวัน ขอบคุณมากที่รับชม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีวันที่ดีค่ะ